มามาเร็วเร็วโห มามามา มาเร็วมาเร็ว เออวู้มามามา ว้ายนอ มาเร็ว มามามา ว้ายนอ ต้องให้มันเรียกเด้แต่ละวันน่ะ เออมานี่มานี่มานี่มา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  มาเร็ว ดื้อดื้อดื้อเขาจะผูกไว้แล้วน่ะน่ะเห็นไหม ดื้อหลายเนี่ยเขาจะผูกแล้ว เออ <laughs> มามาทางนี้ทางนี้ แฮ่ <laughs> ดื้อ เล่นไกลจนเขาจะผูกแล้ว เออ โซนานา เนาะ โซนานา ดื้อ ดื้อจนเขาจะผูกแล้ว <laughs> เย้ เออ ดื้อไปไกลนัก จะจับผูกอยู่แล้ว นี่ สายป่านเอ้ย สายป่านเอ้ยความดื้อไม่ปราณีใคร ความดื้อ ความหิวก็ไม่ปราณีใครคือกัน ดูดู น้ำนมฟูมปาก น้ำนมฟูมปากเลย เนาะ เขาจะใส่คอกไว้แล้วนั่นน่ะนะ <laughs> คักแท้ๆอ่ะอืมเฮ้ย ดูท่ากินเขาดีน่ะ เหมือนจะหิวหลาย เนาะน้ำนมเต็มปากเลย สายป่านเอ้ยหมดโอ้คักคักหิวอ่ะ หิวมาก <laughs> มีเหลือตาดูแล้วด้วยมีเหล่ตาดูด้วย เอ๊ะเหล่ตาดูทำไม ฮะ <laughs> นางสายป่าน นางสายป่านจะถูกล่ามละ จะถูกล่ามละเนาะ